สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการเช็คพลังงานดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตนะคะเป็นสมาธิตั้งจิตอธิษฐานกับไพ่นะคะ สอบถามสิ่งที่คุณต้องการที่จะรู้นะคะ การอ่านไพ่นะคะ พิมพ์จะไม่ได้แยกว่าเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่นะคะ จะเป็นพลังงานที่แบบ หน้าไพ่เขาอยากจะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เป็นของใครบ้างนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับ ลัก บุคคลนั้นๆนะคะ ในสถานการณ์นั้นๆนะที่ไพ่อยากจะเปิดออกมา อยากจะเฉลยออกมานะคะ เราจะมา ขอ อนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอให้ เทวดาของท่านเนี่ยอนุญาตนะคะ เปิดทางให้พิมพ์สามารถที่จะอ่านไพ่ได้รู้เรื่องราว รับรู้ในสิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสาร ในสิ่งที่ท่านอยากจะบอก อยากจะเตือนนะคะ แล้วก็รวมถึง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทวดานางฟ้าของคนที่ท่านมาถามถึงทุกๆคนด้วยนะคะ เรามาเช็คพลังงาน รวมกันก่อนนะคะว่าเดือนนี้เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พิมพ์ชอบไพ่สำรับนี้มากๆเลย ทุกคนมันถ้าเอามาอ่านเรื่องความรักแล้วมันดูซอฟต์ลง ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ พลังงานในเดือนนี้นะคะ พลังงานรวมจะเป็นเรื่องราวของใครบ้าง อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วแต่สถานการณ์ของบุคคลนั้นๆนะ แล้วแต่ช่วงเวลาที่จักรวาลอยากจะจัดสรรให้นะคะ ใบแรกนะคะเป็น Empress ใบที่2เป็น9ไม้นะคะ แล้วก็ใบที่3เป็น9ถ้วย พลังงานนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ มีบางคนที่รู้สึกว่า อยากที่จะหันมาใส่ใจ อยากที่จะหันมาแบบ โฟกัสที่เรื่องความรักแล้วนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะทำงานอาจจะยุ่งกับงานมากๆเลยนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเรื่องให้กับเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะคะ การที่คุณเป็น Empress ก็คือคุณ สามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว คุณ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็ คุณรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะตั้งกำแพงสูงนะคะ ในเรื่องราวของความรักคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจมาก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบ เรื่องราวในชีวิตของคุณ คุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสที่ความรักกันนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมุ่งหน้าไปทำงานทำการซะส่วนใหญ่ แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าคุณเริ่มที่จะงานของคุณก็ซอฟต์ลงแล้วเบาลงแล้วนะคะ แล้วก็คุณเองก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณก็กำลังอาจจะหันมาโฟกัสในเรื่องของความรักแล้วนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะเหงานะคะ อาจจะดูแบบ อยากมีใครสักคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณเนี่ยมันกระปรี้กระเปร่าขึ้นมานะคะ พลังงานนะคะเป็นพลังงานที่ เป็นแบบรวมๆนะคะ ทุกคน ไม่ได้แบบว่าแยกแยะคนโสดนะ คนมีคู่อะไรอย่างนี้นะคะ พิมพ์จะบอกทุกคลิปเลยนะ ทีนี้เรามาเช็คพลังงานตัวตนของคุณกับคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงนะคะ พลังงานของคุณและเขานะคะ ในเดือนกันยายน 2567 นะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ขึ้นเป็น เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบในที่นี้เหมือนคุณมีการที่ตัดสินใจอยากจะทำอะไร เกี่ยวกับเรื่องของความรัก อาจจะ คุณอาจที่จะรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีพร้อมแล้ว คุณมีเงินแล้ว คุณ รู้สึกว่าคุณก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันในบางที บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่โฟกัสความรักจริงๆนั่นแหละ เพราะว่ามุ่งหน้าไปที่การหาเงิน การหาความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ แล้วตอนนี้คุณน่ะ เป็นคิงถือเหรียญแล้ว ซึ่งคุณก็ประสบความสำเร็จในตรงนั้น แต่รู้สึกว่าในเดือนนี้ แน่นอนล่ะค่ะ คุณต้องการที่จะบุกตะลุยในเรื่องของความรักนะ คุณต้องการที่จะ มีครอบครัว ต้องการที่จะมีแฟน ต้องการที่จะแบบว่า ทำให้ชีวิตตัวเองมันสมบูรณ์ขึ้นมานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณมี9ถ้วย นะคะ แล้วคุณก็เป็น Empress คิดว่า สำหรับคนที่ มุ่งหน้าทำงานอยู่นะตอนนี้ก็น่าจะเป็นการแบบเร่งรีบนะคะ เพื่อที่จะ เคลียร์งานให้เสร็จ หรืออาจจะแบบมีการวางแผนนะคะ ว่าหลังจากจบงานชิ้นเนี้ย หลังจากแบบได้เงินก้อนเนี้ย คุณวางแผนที่จะกลับ บ้านหรือว่ากลับไปบุกตะลุยหรือเข้าไปจีบใครสักคนหนึ่ง หรือเข้าไปสานสัมพันธ์อะไรกับใครสักคนนะคะ ในเดือนนี้คุณมีความนึกคิดว่าคุณอยากจะเข้าไปพบไปเจอใครสักคน พลังงานของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ ได้ชาริออตนะคะ เป็นคนทางไกล คนต่างชาติ คนต่างถิ่นต่างแดน หรือคนต่างจังหวัด คนที่อยู่คนละภาคกันที่อยู่ไกลออกไปนะคะ แล้วก็จะมีการแบบเดินทางเข้ามาพบมาคุยกันนะคะ คิดว่าคุณเองก็น่าที่จะเตรียมตัวในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า มันก็เลยเป็นพลังงานที่คุณกำลังที่จะตัดสินใจทำอะไรอย่างหุนหันพลันแล่น มีการ เร่งรีบนะคะ ที่จะไปพบไปเจอกันกับใครคนหนึ่ง มีการนัดอะไรกันไว้หรือเปล่า คนคนนั้นของคุณนะคะ เขาเป็น อัศวินนะคะ ถือเหรียญ แน่นอนเขาอาจจะไม่ได้มี หน้าที่การงานที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่หน้าที่การงานอาจจะไม่ได้เท่าเทียมกันนะคะ มีฝั่งหนึ่งที่มีเยอะมากกว่า แต่ว่า พวกคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่าคุณดูไม่ได้ worry คุณดูคบกันได้ เพราะว่าเริ่มต้นที่จะอยาก เขาเรียกว่าเริ่มต้นที่จะอยากสานความสัมพันธ์กันแล้ว ด้วยความที่ เขาก็มีเหรียญนะ แต่เขายังเป็นอัศวินอยู่ แต่คุณเป็นราชา คุณเป็นคนที่มีแล้ว คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมแล้ว แต่ว่าเขาเองเขาก็พยายามนะคะ ม้าตัวนี้ที่เขาขี่มา คุณเห็นดอกซากุระนี่ไหมคะ มีแต่งตัวให้ม้าสวยงามเลย แล้วก็มีดอกซากุระประดับอยู่บนหัว เขาเหมือนต้องการที่จะเข้ามา มอบความรัก เข้ามาขอโอกาสจากคุณหรือรอโอกาสจากคุณนะคะ มีการเดินทางนะคะ เพื่อที่จะมาพบมาเจอกันในเดือนนี้ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ เป็นยังไงบ้างของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไพ่ตกมา2ใบนะคะ ไพ่ตกลงมา2ใบ ของทางฝั่งคุณ ทางฝั่งคุณรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะอยากเริ่มต้น ความรักจริงๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ คุณมีทุกอย่างแล้ว แล้วก็คุณเหมือนคุณเลือกที่จะ คุณมองไปหา มองขึ้นไปบนนี้ค่ะ มันเป็นการมองขึ้นไปหาผู้หญิงคนนี้ก็คือความรักของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย หรือใจเป็นชาย หรือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากทำให้ตัวเองมีสีสันในชีวิต ทำให้ตัวเองแบบ ดูแบบจากที่คุณมุ่งหน้าทำแต่งาน ทำงานหนัก คุณอาจจะเครียด อาจจะเบื่อ อาจจะแบบมีแล้ว มีมากพอแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราหามาเนี่ย มันทำแต่งาน มันหัวใจมันหวาเหวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณที่เลือกที่จะ อยากจะพบเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณมีการตัดสินใจนะคะ ว่าคุณเนี่ยอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ คุณอยากจะมาเป็น2เหรียญ อยากจะรักษาบาลานซ์ อยากจะ ทำอยากจะกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีคนมาทำให้คุณปิ๊งได้นะคะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณน่ะ อยากจะเข้าไปมีความสัมพันธ์ผูกพันอะไรกับเขาให้มากกว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุยกันอยู่คุณก็อยากจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คนที่คุณมาถามถึงนะคะ อาจจะเป็น ชาวธาตุดินได้นะคะ กันพฤษภมังกร แล้วก็ชาวยอดนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎได้นะคะ หรือผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคม คนที่เกิดวันที่ 7 ได้นะคะ พลังงานของเขาดูมีความหวัง แต่ทำไมเขาดูว่า เขาคิดมาก เขาน่าจะคิดมากเรื่องเงินของเขามั้งคะ เขาคิดว่าเขาเนี่ยยังมีน้อยอยู่ เขายังคิดว่า เขาว่าอยากเหมือนอยากมาแต่งงานกับคุณ มีความหวัง มีการแบบ แยกย้ายกันไปทำงานหรือเปล่า มีการแบบ หรือว่ามันมีการแบบช่วยกันหาเงินเพื่อที่จะมาลงหลักปักฐานด้วยกันอย่างนี้ไหมคะ แต่ว่าในส่วนของเขาอะ เขาคิดว่าเขาอะเติมเต็มคุณไม่ได้ในส่วนนี้ หรือไม่เขาก็คิดว่าเขาอะ ไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ แต่ในความหวังของเขา เขายังรู้สึกว่า คุณน่ะ อยากได้คุณน่ะมาเป็นครอบครัว อยากได้คุณมาเป็นสามีภรรยาในบ้านของเขา เขาอาจจะเครียดเรื่องเงินนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ ถ้าเกิด เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณมันจะเป็นภาระของคุณไหม หรือพวกคุณ มีคนที่ด้อยค่าตัวเองอะค่ะ ณ ตรงนี้นะคะ มีคนที่ ด้อยคุณค่าของตัวเอง คิดว่าตัวเองอะดีไม่พออะไรประมาณนี้ ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนคนหนึ่งได้ แต่จริงๆอะพวกคุณอยากลงหลักปักฐานกัน พวกคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วก็อาจจะเครียดเรื่องเงินกันนะคะ แต่ว่าในหน้าไพ่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เขาอะมีเงินอยู่แล้วนะคะ มีเงิน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เขามีเยอะอยู่แล้วอะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยรู้สึกด้อยคุณค่าตัวเองไป มีการตัดสินใจนะคะที่จะมาพบมาเจอมาคุยกันน่ะ มีคนแบบอยากคุยนะคะ ในพลังงานของคุณนะคะเป็น3เหรียญนะคะ เป็นการ ปรึกษาพูดคุยกับคนในครอบครัวนะคะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ คุณน่ะเป็น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นผู้หญิงที่ เด็ดขาดนะคะ เด็ดเดี่ยวในการแน่วแน่ในการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะเป็นผู้ชายที่บุคลิกก็คือนิ่งๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่หนักแน่นในการตัดสินใจเช่นเดียวกัน เป็นคนที่ มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ตัวเองคิดไว้คาดไว้ให้มันสำเร็จ คุณมีการไปปรึกษาพูดคุยนะคะ กับทางผู้ใหญ่หรือทางครอบครัวเพื่อนฝูงอย่างนี้ของคุณก็ได้นะคะ มีการแบบพูดคุยกันปรึกษากันในการแบบ เดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปพบไปเจออีกฝ่ายหนึ่ง แล้วคุณ รู้สึกว่า เรื่องนี้นะคะ มันมีการแบบไปปรึกษาพูดคุยนะ คุณรู้สึกว่า คุณกับเขาเองอ่ะน่าจะมีการวางแผนอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วก็ มันจะมีแบบผู้ใหญ่เข้ามาช่วยพูดในเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันกับทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ในตัวเขานะคะ เขาเป็นคิงถือดาบ พลังงานของคู่กันนะคะ พลังงานของ เนื้อคู่คู่ soulmate นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้น ในตัวคุณ พวกคุณสองคนคือคู่แท้คู่ soulmate กันเลยคู่แบบ คู่จริงๆ คู่แท้กันในชาตินี้เลยนะคะ แล้วใต้สำรับมันเป็น2ถ้วย ซึ่งพลังงานทางฝั่งด้านคุณอ่ะ มันมี หนึ่งเหรียญ คิงถือเหรียญ แล้วก็ราชินีถือเหรียญ คิงถือดาบ แล้วก็ราชินีถือดาบ ซึ่งพวกคุณปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะพวกคุณสองคนน่ะคือเนื้อคู่กัน คู่แท้ๆกันด้วยนะคะ ไม่ใช่คู่หลอก ไม่ใช่คู่ผ่านนะ พลังงานของคุณกับเขาอ่ะไม่ได้ต่างกันเลย พวกคุณสองคนเป็นคนเด็ดเดี่ยวมั่นคงที่จะทำ คุณอาจที่จะ มันถึงเวลาที่โชคชะตาค่ะ จะนำพาให้พวกคุณน่ะถึงเวลาที่จะได้ลงหลักปักฐานกันแล้ว พวกคุณก่อนหน้านี้ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าแยกย้ายกันไปทำงานทำหน้าที่ของตัวเอง หรือมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินกันมาก่อน หรือมีประเด็นกันมาก่อน ทำให้พวกคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะลงหลักปักฐานกันได้ หรือรอคอยนะคะ เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พวกคุณก็ถึงเวลาแล้วที่ Wheel of Fortune เขามาบอกคุณว่าพวกคุณเนี่ย จะได้กลับมานะคะ ลงหลักปักฐานมันเป็นเวลาที่เหมาะที่สมควร ที่เหมาะที่ควรของพวกคุณแล้วนะคะ คนของคุณน่ะ คนที่มีมากกว่า เขาไม่ได้ดูแคลนอะไรคุณเลยนะ เขาคิดว่าคุณน่ะ คือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเขาอะนะคะ แค่คุณน่ะไปเติมเต็มให้เขา คุณจะมีมากมีน้อย เขาก็ไม่ได้สน ไม่ได้แคร์ ไม่ได้แบบ ต้องไป judge ว่าอยู่กับคุณแล้วจะลำบาก คือ เขาอยากให้คุณรู้นะคะว่า คนเรามันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคือ ไม่ต้องมาคิดแบบว่า แค่เรื่องแบบอย่างนี้เยอะหรือถ้ามันเป็นพลังงานของ คนในครอบครัวหรือคนที่ไม่เห็นด้วยคิดว่าพวกคุณเนี่ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่เหมาะสมกันไม่สามารถที่จะแต่งงานกันได้ไม่สามารถที่จะลงหลักปักฐานอยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันแล้วมันจะลำบากจะพาลูกเขาไปลำบากจะพา ญาติเขาหลานเขาไปลำบากอย่างเงี้ยคุณอย่าได้ไปสนใจตรงนั้นนะคะเพราะพวกคุณน่ะคือคู่แท้กันมันคือบทพิสูจน์มันคือบททดสอบของพวกคุณทั้งคู่อะค่ะว่าพวกคุณจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ มันถึงเวลาที่พวกคุณสองคนน่ะต้องได้อยู่ด้วยกันแล้วไม่ว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินที่พวกคุณแบบ จำเป็นนะคะที่จะต้องแบบ มันมีเป็นเส้นบางๆมาคั่นกลางระหว่าง คู่แท้อะค่ะมันเหมือนเป็นบททดสอบของจักรวาลน่ะถ้าพวกคุณผ่านมันไปได้อะค่ะ พวกคุณจะมีแต่ความสุขจะไม่เจอแบบเรื่องราวอะไรแบบจะไม่มีแล้วพวกคุณจะหนักแน่นจะไม่มีใครมาขัดขวาง คุณหรือ ก่อนหน้านี้มันมีคนมาแนะนำพวกคุณว่า คบกับคนเนี้ย คนใดคนหนึ่งอะได้รับคำแนะนำแนะแนวว่าคบกับคนเนี้ยชีวิตอาจจะลำบากนะดูเขาสิแบบเหมือนเขาไม่มีหลักมีแหล่งเหมือนเขาแบบ ไม่สามารถดูแลคุณได้มันเลยทำให้คนใดคนหนึ่งที่เนี้ยไขว้เขวจำเป็นจะต้องห่างกันจำเป็นจะต้องหยุดกันเพราะว่าเชื่อฟังญาติ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะคะ แต่พวกคุณน่ะมันเป็นคู่แท้กันพวกคุณน่ะรักกันนะคะ แล้วเวลาที่พวกคุณคุยกันเวลาอยู่ด้วยกันเวลาพวกคุณคิดหรือตัดสินใจที่จะทำอะไรมีความแบบว่าดื้อดึงนิดนึงมีความแบบ ว่า ไม่ค่อย จะฟังในแบบ ในเสียงเรียกของตัวเองในเสียงข้างในภายในตัวตนของตัวเองอะพวกคุณเป็นคนที่ คนในที่เนี้ยบางคนแบบเชื่อคนอื่น เลือกที่จะเชื่อแบบ ครอบครัวก็ได้นะคะมันมีอิทธิพลอยู่แล้วอะเนาะเพราะว่าคนในครอบครัวยังไงก็ต้องแบบฟังก่อนนะอันนี้เข้าใจได้แต่ว่าพวกคุณน่ะโตแล้วนะคะเส้นทางชีวิตจากเนี้ย มันเป็นทางที่คุณสองคนจะต้องตกลงจะต้องคุยกันให้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าพวกคุณสองคนน่ะมันคือคู่แท้แล้วบทสรุปจะเป็นยังไงแล้วเราค่อยไปดูคำแนะนำจากนางฟ้ากันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้าง ขอบทสรุปนะคะ3ใบนะคะของชาวราศีมีนลัคนามีน เหมือนพวกคุณน่ะ เคยจบกันไปอะก่อนหน้าเนี้ย จำเป็นจะต้องเลิกกันจำเป็นจะต้อง อาจจะโดนบังคับให้เลิกลากันนะคะเพราะว่า นั่นแหละมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินมันเกี่ยวข้องกับฐานะที่ไม่เสมอภาคกันนะคะมีความเหลื่อมล้ำกัน ในเรื่องของฐานะหน้าตาทางสังคมก็ได้ มันมีความไม่เห็นด้วยนะคะกับแบบ บุคคลภายนอกคนใน หรือแบบญาติพี่น้องอะไรอย่างงี้เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเพราะว่าพวกคุณจริงๆแล้วอะเป็นคู่แท้กันด้วยนะ แล้วก็ต้องเลิกกันไปต้องจบกันไปอะค่ะมันก็เลยทำให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เขา แบบ คิดว่าเขาไม่ดีพอเขาคิดว่าเขามีไม่พอไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้นะคะ ต้องยอมปล่อยมือกันไปช่วงเวลาหนึ่ง แต่ Wheel of Fortune มาบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันเป็นเวลาที่โชคชะตาหมุนวนกลับมาหาพวกคุณอีกครั้งให้พวกคุณเนี่ยได้กลับมาพบมาเจอกัน มีการต่อสู้นะคะไปฝ่าฟันในเรื่องงานของตัวเองต่างคนต่างไปทำหน้าที่ พยายามนะคะที่จะเอาชนะ นะคะอุปสรรคปัญหา ที่เผชิญนะคะแล้วพวกคุณก็จะได้กลับมา มันเป็นไพ่ของการ ไพ่เดทกับ6ถ้วยเนี้ยค่ะมันคือการกลับมา คบกันนะคะอีกครั้งมันกลับ ฟื้นตื่นจากความแบบ ตื่นจากเรื่องเลวร้ายทั้งหลายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่พวกคุณเผชิญกันอยู่หรือที่ผ่านๆมามันได้จบลงไปแล้วแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว พวกคุณเนี่ยตอนนี้กลับมาแข็งแกร่งขึ้นกลับมาแบบชัดเจนในหัวใจกันแล้วนะคะว่าพวกคุณสองคนเนี่ยจะลงหลักปักฐานลงเอยด้วยกัน เชื่อใจกันนะคะหนักแน่นพวกคุณสองคนถ้าอยู่ด้วยกันจริงๆมันไปกันได้มันเป็นเนื้อคู่กันเลยล่ะค่ะอยู่ด้วยกันแล้วจะ คิงเหรียญกับราชินีเหรียญเนี่ยพวกคุณจะส่งเสริมกันในเรื่องการเงินด้วย พวกคุณจะช่วยกันได้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลย ในที่ที่คนหลายๆคนเขาไม่เห็นด้วย กับคุณอะ เพราะเขามองคุณแค่ภายนอกเขาไม่ได้มองไปถึงความแบบแข็งแกร่งภายในใจของคุณเขาเลยไม่รู้ว่าคุณเนี่ย ถ้าพยายามที่จะทำ อะไรสักอย่างพวกคุณจะทำกันได้เต็มที่พวกคุณจงเชื่อมั่นนะคะว่าตัวเองอะ มีพลังงานที่ แข็งแกร่งมีพลังงานที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงอยู่ในใจ ให้เชื่อศรัทธาในความมั่นคงในความรักของคุณเอาไว้นะคะ เรามาดูว่าไพ่นางฟ้านะคะเขาจะแนะนำอะไรของคุณสองคนบ้าง ไพ่นางฟ้าบอกว่าให้คุณน่ะ เนี่ยเห็นไหมไพ่นางฟ้ายังบอกเลยว่าให้คุณน่ะมองไปที่ตัวตนของคุณเองมองเข้าไปข้างในตัวตนมองเข้าไปในแบบลึกๆข้างในในตัวตนของคุณนะคะแล้วคุณน่ะจะได้พบเจอคำตอบ จริงๆอ่ะคุณน่ะมีความแบบ เข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วเพียงแต่คุณน่ะต้องกล้านะคะที่จะก้าวออกมาจาก safe zone ตรงนั้นก้าวออกมาจาก คำครหานินทา ก้าวออกมาจากแบบ เขาเรียกว่ากับดักอะ ที่พวกคุณติดกันอยู่ พวกคุณติดกับดักคำพูดของคนอื่นหรือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรก็ตามแต่นะที่ผ่านมาที่พวกคุณเจอกันนะคะ มันจะผ่านพ้นไปแค่คุณต้องกล้าค่ะคุณต้องเชื่อ ในจิตวิญญาณของคุณลึกลงไปข้างในของคุณว่าคุณต้องการอะไร คุณอย่ากลัวนะคะว่าคบกับคนนั้นน่ะคนที่ มีน้อยกว่าคุณหรือด้อยกว่าคุณน่ะคุณอย่าไปมองแบบตามคำพูดของคนอื่นๆเขา คนนั้นนะคะยืนยันได้เลยว่าเขาเป็นคู่ของคุณแล้วถ้าเขาอยู่กับคุณแล้วเนี่ยเขาจะแบบ เป็นคู่สร้างอะค่ะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันส่งเสริมกันได้ในเรื่องของการเงินมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื้อคู่คู่แท้เนี่ยมันไม่มีทางที่แบบจะพากันไปล่มจมนะคะคุณลองสังเกต ถ้ามันเป็นคู่แท้ที่ไม่ใช่คู่กรรมเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วพวกคุณจะส่งเสริมกันทั้งเรื่องการงานการเงินพวกคุณจะคิดไปในทิศทางเดียวกัน นั้นตรงเนี้ยมันมีคนหนึ่ง ไม่สามารถที่จะแบบไม่กล้าที่จะออกจากความคิดที่ถูกบงการได้ พวกคุณต้องกล้าที่จะออกมานะคะคุณต้องกล้าที่จะแสดงความเป็นตัวตนของคุณออกมา คุณต้องเชื่อว่า สิ่งที่คุณแบบ พบเจออยู่อะหรือมาพบเจอเขาคนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นเรื่องของโชคชะตามันเป็นเรื่องของบททดสอบ ของชีวิตมันมีจริงๆนะคะเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้เรื่องที่แบบว่า คือคู่แท้เราต้องเจออุปสรรคมากมายคู่ทวินเฟรมเคยได้ยินไหมคะว่าพวกคุณต้องเจอบททดสอบกันแบบโหดร้ายมากเลยนะบางคู่คือแบบเจ็บปวดทรมานกันโหหลายปีมากกว่าจะวกวนกลับมาเจอกันอีกรอบนึงอะนะคะ พวกคุณต้องผ่านบททดสอบเชียร์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ เนี่ยใครคนเนี้ยคนที่แบบ ยังแบบ ไม่กล้าแสดง power ของตัวเองออกมา ขอให้คุณได้ตื่นรู้ในตัวของคุณเร็วๆนะคะ เพื่อที่คุณน่ะจะได้แบบ ประสบความสำเร็จอะทั้งการงานการเงินความรักของคุณน่ะ คุณมีเงินคุณมีงานแล้ว คุณไม่ถ้าคุณไม่คิดว่าแบบมีงานมีเงินก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องมีครอบครัวหรือมีความรักก็ได้ คุณลองคิดดีๆนะว่าคนเรามันแก่ขึ้นทุกปีคุณอาจจะคิดว่าคุณไปหาแฟนตอนแก่มันง่ายเหรอมันไม่ง่ายนะคะ แล้วอย่างน้อยๆอะครอบครัวของคุณเขาไม่ได้อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต คนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตอะ ก็คือ สามีหรือภรรยาของคุณนั่นแหละค่ะพ่อแม่เลี้ยงเรามา เลี้ยงเรามา ประมาณ10กว่าปี20กว่าปี นะคะ เขาเป็นผู้ให้กำเนิดเราเราทดแทนบุญคุณน่ะถูกต้อง แต่ว่าท่านก็อยู่กับเราไปจนตายไม่ได้คนที่จะอยู่กับเราไปจนตายก็คือคู่ชีวิต นะคะ มันไม่ได้มีความสำคัญแบบว่าแตกต่างกันเลย คุณต้องกล้าที่จะก้าวออกมานะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณเชื่อ ทำในสิ่งที่หัวใจคุณมันเรียกร้อง นางฟ้าเขาก็บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยกล้าที่จะทำอยากให้คุณแบบ กล้าที่จะเปิดใจอยากให้คุณกล้าที่จะมองคนคนนี้เขารักคุณมากนะคะ เขาเป็นครอบครัวของคุณได้เขาอยู่กับคุณแล้วเขาจะส่งเสริมคุณได้อย่างแน่นอน เพราะเขารักคุณนะคะ มีความรักที่มั่นคงอยู่ตรงนี้พี่มองเห็นว่ามันเป็นความรักที่มีความผูกพันกันมากๆเลย เขาก็ได้แต่หวังอะนะคะ ว่าอยากให้คุณแบบ มองเขาแบบว่า มองเห็นในความรักของเขาอะแต่ว่า คิดว่าเร็วๆนี้คุณจะตื่นรู้แล้วคุณจะเล็งเห็นแล้วแหละ ตอนนี้เขามันมีความที่เขาแบบคิดมากคิดเยอะอยู่นะคะเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้ดังหวังแต่ว่าไพ่ของฝั่งเขาเนี่ยมันขึ้นว่าเขาจะสมหวังแล้วเพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วคุณก็จะตื่นรู้คุณจะไปหาเขา คุณอาจจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร โอเคพลังงานของไพ่ ออกมาประมาณ นี้นะคะ ขอให้ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สุขสมหวังนะคะโชคดีในสิ่งที่หวังที่ตั้งใจสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่รอคอยนะคะคลิปนี้นะคะพิมพ์ก็จะขอตัวนะคะลาไปก่อนฝากกดไลค์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆที่เพิ่งเกิดใหม่ของพิมพ์ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้พวกคุณเนี่ย สู้ๆ <laughs> เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอคู่แท้ พีมเองก็อยากเจอคู่แท้เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อไหร่จะมา <laughs> สวัสดีค่ะ คืนนี้ฝันดีนะคะ อ๋อ พอดีพิมพ์อัดคลิปตอนกลางคืน คิดว่าคิด นึกว่าเป็นแรนดอม <laughs> สวัสดีค่ะ